สวัสดีครับ พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัวนี้เลย
วันนี้นะครับ
เออ
เราก็ได้เชื่อมนะครับราว
ฮะ
ราวดาดฟ้านะครับราวกันตกนะครับตรงนี้นะครับ
ตัวนี้ก้อนเราบอก เออเดี๋ยวตัวท่านเลยเชื่อมใส่
นี่นะครับ
ตัดตัวนี้เลย
แล้วก็ เชื่อมเหล็กทำราวกันตกนะครับนี่ครับ วันนี้ก็มี เอฟ ซี มานะครับ ภาพจากจาก มุมด้านบนนะครับ ภาพมุมสูงนะครับ มาสองสองคนนะครับ มาไหว้ขอพรนะครับ จาก ปู่ปาริจิตนะครับ
โอ้โห
นี่นะครับ
อากาศที่
เป็นรถฟอร์ดนะครับ ป้ายจังหวัดสกลนครนะครับ แปดห้า เจ็ดสี่นะครับมาสองคนเป็นผู้หญิงนะครับ นี้เราก็ยังกำลังทำราวนะครับ ราวกันตกนะครับ
ฝั่งนั้นหกฝั่งนี้ห้า
นี่นะครับ
แต่แต่ วันแต่ตาจนแสบเบิดเลย คือจากหลังคา
อืม
ห้อนหลังคาแล้วมันเลื่อม
นี่นะครับ ตอนนี้ก็อากาศร้อนมากนะครับ เรากำลังตัดเหล็ก ทำราวกันตกนะครับนี่ครับ สายเหล็กเยอะมากนะครับ
เก้าสิบสิบเอ็ด ประมาณสิบห้าเส้น
อืม
สิบห้า
ตอนนี้กำลังตัดเหล็กนะตัวนี้ดีนะครับดู
นับเลยสอง รวมสิบห้าเส้น
ข้างใต้ดีจากเช่น
เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้า
เป็นราวบันไดลงมาก่อน ครับทำราวนะครับ
เดี๋ยวฟิตเลยเด้อ
ภาพจากมุมสูงนะครับตรงนี้นะครับ
เอานะฮะเอาได้หัวใบมันกินกับเอานะฮะตาตาสองสองบาทมันก็มันก็
ด้านหน้าก็จะเป็นภูเขานะครับ
ลงไปมิ่นสอง
สวยนะครับภูเขาล้อมรอบนะครับ ทุ่งนาก็กำลังเขียวขจีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าลานพอดีนะครับ สวย นะครับเราก็ทำมานะครับเป็น หนึ่ง สอง สาม
ห้า
สี่ห้าหกล็อกนะครับ ทำได้สามล็อกแล้วนะครับตอนนี้ก็อากาศร้อนมากนะครับ ทำงานอยู่ด้านบนดาดฟ้านะครับไม่มีร่มนะครับ เราก็เอาเอาแผ่นนะครับมาทำร่มนะครับ นี่ครับก็ทำการตัดเหล็กอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อากาศร้อนมากอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เท่าไหร่นะบ่ายสี่โมงหรือยังเนี่ยครับ
สี่โมงครึ่ง
อืมสิบหกนาฬิกาก็ยังร้อนอยู่นะครับ
แดดจนสามบ่ายเลย โอ้
แดดร้อนมากนะครับวันนี้นะครับ
เสือจนที่ปั้นความจุ่มน้ำเลยเสือ
เราก็จะทำราวนะครับ ทางขึ้นบันไดด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ เราจะทำราวจับตรงนี้ลงมาด้วยนะครับ นี่ครับหมอหนุ่มนะครับ เอฟ ซี ก็มาขอพรนะครับมาไหว้นะครับหน้าลาน องค์ปู่ปาริจิตนะครับควัน ควันธูปขึ้นอย่างขมักขโมงนะครับ ช่างเสือก็ทำงานต่อนะครับ ดูเหงื่อเหมือนอาบน้ำนะครับ ร้อนมากนะครับตอนนี้นะครับ ฆ่าโควิดไปในตัวนะครับ นี่ครับหลังคานะครับ <coughs> ทำการตัดเหล็กไปเรื่อยๆนะครับ ล็อกนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เหลือล็อกนี้กับล็อกนี้นะครับ ตกล็อกละกี่เส้นนี่ฮะ ล็อกจากเส้น
ตัวนั้นสามเส้นสามเส้นครึ่ง
ตัวตัวนั้นหนึ่งสาม
ตัวนี้บ่
เออสามสามเดียวหรอมั้ง
ประมาณนี้
อันนี้ก็สามนี่ก็สาม สามหกเก้าสิบสอง น้ำมันหมดแล้วบ่
ช่วงนี้น้ำมันเงืดไหล น้ำมันเบิดอยู่โมเห็นมันว่าตายใช่ไหม
เราก็ทำงานนะครับตอนนี้ก็แดดจัดนะครับ
ตัดตัดไปเลยเดี๋ยวไปเชื่อมแต่เดียวมันจังบ่นั้น
แต่เราก็ยังทำงานอยู่นะครับ
โอ้ฮ้อนแต่ไปเชื่อมตลาดนั่งค่ะ ประมาณห้าเส้นกัน
ครับเขาก็หลั่งไหลมาจากบ้านยายฮันนี่นะครับ
ฮะ ห้า ล็อกนี่หก
เทปูนหรือเปล่านะครับ ผมก็กลับมาจากที่ฐานพระพรหมนะครับ
มันเข้าได้กับป้ารถเดินสิแต่งกันแล้ว เอาเอาออกแล้วมันตกใส่หัวเขาแล้ว ออกนอนไว้หั่นล่ะยังจับใส่เอา พอดีมันบ่พอดีก็หาอีก
เหลืออีกสองช่องนะครับสามช่องนะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ
หาหาอีกมันฟิตหลายก็
ด้านบนนะครับ ด้านบนเราก็จะปูเขาด้วยกระเบื้องนะครับ ตรงนี้นะครับ ภาพด้านบนก็จะสวยนะครับ กลางคืนก็จะเย็นสบายนะครับ ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตลงคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องช่างตั้มกกอกด้วยนะครับ